สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก EFF2hand นะครับผมครับวันนี้มาทำรีวิวเสียงนะครับผม Kokko Chorus นะครับผมก็เป็น chorus ราคาประหยัดนะครับผม เรียกได้ว่าสามารถซื้อมาทดลองเล่นไม่ชอบก็ขายทิ้งได้เลยนะครับผมมือหนึ่งเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณแค่พันต้นหนึ่งนะครับผมก็แล้วแต่ร้านไปนะครับผมแต่ที่ search หาราคาเนี่ยก็อยู่แถวๆพันต้นๆนะครับผม ครับ ก้อนที่ผมได้มาเนี่ยมันจะไม่มีกล่องนะครับก็เรียกว่าเราจะมาดูพวก housing แล้วก็พวกค่า control ต่างๆของเขานะครับผม housing นะครับผมเป็นเอฟเฟกในกลุ่มนาโนนะครับก็คือจะมีขนาดเล็กนะครับผมเป็น chorus ชนิดเข้า1ออก1นะครับไม่ใช่เป็น stereo chorus นะครับผมแล้วก็ ภาค control เขาเนี่ยมีค่า depth มีค่า speed แล้วก็ค่า mix นะครับผม footswitch นะครับเป็นชนิดเหยียบแล้วไม่ได้แตกๆนะครับผมก็คือเหยียบแล้วก็จะไม่มีเสียงแตกมันจะหายๆอย่างเงี้ยนะครับผมหลังๆเนี่ยจะเจอ พวก footswitch ชนิดนี้เยอะนะครับผมแล้วก็มี1 LED นะครับผมโอเคครับไฟเข้า9โวลต์ครับผมครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูนะครับผมว่าในราคาพันต้นเนี่ยจะได้เสียงประมาณไหนนะครับผม ครับผมโทนเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม ราคาพันต้นผมว่าได้ขนาดนี้ก็โอเคอยู่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะเริ่มที่ค่า speed ก่อนนะครับผมโดยที่ค่าอื่นเนี่ยผมจะเปิดไว้ที่เที่ยงก่อนละค่า mix เนี่ยผมจะเปิดให้เยอะๆก่อนละกันเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ยินเสียงของ chorus ชัดๆนะครับผม ครับเริ่มที่ค่า speed นะครับผม เปิดสุดนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมสำหรับค่า speed นะครับผม ครับแล้วก็มาดูค่า depth นะครับผม เริ่มจากปิดนะครับผม เปิดสุดนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมแล้วมาดูค่า mix กันนะครับผมถ้าผมปิดสุดนี่ ปิด เที่ยง ครับแล้วก็เปิดสุดนะครับผม เรามาดูที่ค่า mix นะครับผม ที่เที่ยงนะครับผม เปิดสุดนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะลองต่อกับเสียงแตกดูนะครับผม ครับต่อกับเสียงแตกก็โอเคนะครับผมใช้งานได้ร่วมกับเสียงแตกไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมถ้าวัดเรื่องราคาเป็นหลักเนี่ยแล้วก็คุณภาพเนี่ยผมว่า Kokko Chorus ก้อนเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้ครับผมผ่านนะครับผมก็คือเรียกว่าเอาไปใช้งานจริงได้นะครับผมแต่ว่าเรื่องคุณภาพและความคงทนเนี่ยก็ ต้องตามราคาตามสภาพนะตามราคาหน่อยนะครับผมแบรนด์ kokko เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ของจีนนะครับผมเขาทำตลาด เรียกว่ารุกตลาดล่างนะครับผมก็ เริ่ม ทำออกมาหลายรุ่นแล้วตอนนี้ที่เห็นนะครับเริ่มทำมาเยอะกว่าพวกกลุ่มนาโนละมี ก้อนแปลกๆพวกก้อนใหญ่ๆก็เริ่มมีมาให้เห็นบ้างแล้วนะครับผมกับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแบรนด์ kokko ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปเสียงก้อนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมถ้าที่ช็อปผมมีของเดี๋ยวจะหยิบมาทดลองต่อให้เพื่อนๆได้ฟังเสียงกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ